นายกหงุดหงิดกฎ fivb ไม่เอื้อวอลเลย์บอลหญิงไทยคัดไปโอลิมปิก 2024 นายสมพรใช้บางยาง นายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยรับกฎ fivb ไม่เอื้อวอลเลย์บอลหญิงไทยคัดไปโอลิมปิก 2024 โดยมองว่ากฎไม่เป็นธรรม ดูแล้วน่าจะยาก วอลเลย์บอลหญิงไทยเตรียมคัดเลือกโอลิมปิกวันที่ 6 ถึงวันที่ 24 กันยายน 2566 โดยไทยอยู่กับทีมโปแลนด์ อิตาลี สหรัฐอเมริกา เยอรมัน โคลอมเบีย เกาหลีใต้ และสโลวีเนีย ซึ่งอยู่กลุ่ม C กฎดังกล่าวไม่เอื้อ เพราะใช้อันดับโลกตัดสินจากทีมแต่ละทวีป คว้าโควต้าไปแข่งขัน แทนที่จะมีการคัดเลือก อันดับโลกของไทยค่อนข้างห่างจากจีนและญี่ปุ่นพอสมควร เพราะคะแนนพวกนี้ไม่ได้คิดแบบปีต่อปี แต่จะนับสะสมมาจากปีก่อนๆด้วย วิธีคิดแบบนี้ชาติอื่นๆจะแซงจีนและญี่ปุ่นยาก แต่เราจะพยายามทำหน้าที่อย่างดีที่สุด